สวัสดีครับผมแบงค์สามเหลี่ยมออโต้ครับวันนี้มีกระบะรุ่นใหม่เข้ามาใหม่ครับพี่บอกเลยว่าวันนี้รถสวยสภาพถูกใจล้างจอดเลยทีเดียวครับคันนี้นะนี่เลยครับผม Toyota Revo Prerunner คันนี้บอกเลยว่าเครื่องยนต์ 2.8G นะเป็นรุ่น Navigator รุ่นพิเศษเลยคันนี้นะครับบอกเลยว่าความสวยงามเขาสุดยอดมากนะเป็นตัวยกสูงครับ ปี 2015 คันนี้นะสภาพเอี่ยมมากนะครับดูข้างหน้ากันหน่อยนะข้างหน้าก็เป็นกระจังหน้าโครเมียมนะครับแล้วก็ตัดด้วยเงาดำกระจังหน้าคือโครเมียมดำนะดำกับเงาเงินนะคันนี้นะเป็นป้ายขอนแก่นนะรถมือเดียวนะครับคันนี้ไฟหน้าเป็นไฟหน้าแบบ โปรเจคเตอร์ไหม ไฟหน้าเป็นไฟหน้า multi-reflector นะคันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องกันหน่อยว่าห้องเครื่องไงบ้างครับครับเรามาดูห้องเครื่องนะผมบอกเลยว่าคันนี้รถยังไม่ได้ล้างนะเพิ่งเข้ามาวันนี้วันแรกผมมารีวิวให้ดูนะครับนี่คือสภาพเดิมห้องเครื่องนะเห็นไหมครับเครื่องยนต์นะเครื่องยนต์ 2,800 ซีซีคันนี้นะสภาพเดิมนะตัวอาร์ตน็อตทุกอย่างไม่มีขยับเลยนะดูน็อตฝากระโปรงครับ เดิมๆสภาพเดิมนะคันนี้ 177 แรงม้านะเครื่องดีเซลนะครับนี้ครับโอ้โหแรงแน่นอนครับเพราะเครื่อง 2.8 เลยนะ เครื่อง 2.8 ตัว G ด้วยนะครับคันนี้ท็อปด้วยนะสุดยอดมากครับดูฝากระโปรงครับเนียบเลยนะ เนียบเลยสภาพเครื่องไม่ได้ล้างแค่รีวิวเห็นเลยทีเดียวนะเดี๋ยวเราไปชมภายในครับว่าภายในจะมีความโดดเด่นยังไงบ้างครับมาเลยครับตอนนี้แบงก์ก็อยู่ภายในของรถ Toyota Revo Prerunner 2.8G Navigator นะลูกค้าคันนี้ผมบอกกับพวงมาลัยก็พวงมาลัย power นะเป็นเกียร์ธรรมดานะแต่ตัวยกสูงครับวันนี้นะเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ดูกันหน่อยนะ โอ้โห แอร์แบ็กคู่ครับแอร์แบ็กคู่เลยนะแอร์แบ็กทำงานปกติเลยนะครับพวงมาลัย multifunction นะ เชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับคันนี้เห็นไหมไมค์ครับไมค์รถประมาณ5ปีไมค์แค่ 50,000 โลโอ้โหไมค์น้อยมากนะสภาพไมค์น้อยจริงๆนะอุณหภูมิปรับองศาได้นะครับองศาได้เชื่อมต่อ USB ได้เชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับแถมมี Navigator ด้วยดูนะครับ Navigator นะหน้าจอสัมผัสนะครับเห็นไหม เชื่อมต่อ Navigator ได้ด้วยนะคันนี้นะโอ้โหถือว่าสวยมากนะสภาพเอี่ยมมากนะและมีกล้องมองหลังนะคันนี้นะครับชัดเจนนะเป็นตัว Open Cab นะตัว Smart Cab นะครับคันนี้นะ เปิด Smart Cab ไปดูหน่อยคันนี้ นี่ครับ Smart Cab นะครับผม โห ที่นั่งสะดวกสบายกว้างขวางแน่นอนครับใครชอบเครื่องใหญ่ๆนะลูกค้าใครชอบเครื่องสะดวกสบายนะครับ เครื่อง 2.8 แรงแบบนี้นะขนของได้สบายๆเลยทีเดียวนะเดี๋ยวเราไปดูกระบะหลังกันหน่อยครับผม ครับด้านหลังของ Toyota Prerunner Revo คันนี้นะมีกล้องมองหลังโครเมียมนะครับเหมือนเดิมนะ กันชนท้ายนะครับชนท้ายคือตัวเหยียบขึ้นได้เลยนะ Revo เห็นไหมครับตัว G นะเป็นตัวท็อปสุดเลยคันนี้นะทำให้สติ๊กเกอร์ Prerunner ครับ สติ๊กเกอร์ Prerunner นะครับแม็กลงมาให้ใหม่เรียบร้อยแล้วนะลูกค้าแต่งเพิ่มมาเรียบร้อยแล้วนะแม็กนะยางเดิมๆนะคันนี้นะ ยางมันเดิมเลยคันนี้ยางเดิมนะเห็นไหมไม่แท้แน่นอนครับยางขอบปี10ขอบ17นะคันนี้นี่ครับ Toyota Prerunner คันนี้ป้ายแดงขายราคาที่ 800,000 กว่าบาท เดี๋ยวเรามาฟังโปรโมชั่นกันนะว่าคันนี้ผมจะขายเพียงเท่าไหร่ครับผม สำหรับค่าตัวคันนี้ลูกค้าครับสำหรับลูกค้าที่ดูคลิปนี้ครับคลิปแบงค์สามออโต้นะราคาป้ายแดงขายที่ 859,000 บาทแต่วันนี้ผมขายให้เพียง 500,000 กว่าบาทโอ้โหลูกค้าครับถูกกว่าป้ายแดงถึงเกือบ 300,000 บาทนะใครสนใจคันนี้พี่งวดผ่อนฟรีดาวนะผ่อนแค่ 9,000 กว่าบาทเองสบายๆนะไม่ต้องดาวเลยนะ คันนี้สนใจคันนี้นะขายแค่ 500,000 กว่าบาทผ่อนให้ 9,000 กว่าบาทติดต่อผมที่เบอร์ 094-526-024 เลยแอดทีมงานแบงค์สายเหนียวโต้นะ @2car นะครับพี่ทีมงานแบงค์สายเหนียวโต้ครับเลือกคุณภาพเลือกความคุ้มค่าเลือกทีมงานแบงค์สายเหนียวโต้ครับสวัสดีครับ
From the highest mountain to the bottom of the ocean, yeah.